สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามเพจของหจก.เทียนชัยสองห้าสองหกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำท่านผู้ชมเข้ามายังจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่ง เป็นการ ดำเนินการก่อสร้างถนนสี่เลนนะครับให้กับ ทางจังหวัดขอนแก่นเส้นทางเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นทางที่ จากอำเภอน้ำพอง ไปจนถึงอำเภอกระนวนนะครับระยะทางยี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับ ซึ่งหจก.เทียนชัยสองห้าสองหก เป็นผู้ ดำเนินการก่อสร้าง นะครับ ในระยะทางที่รับผิดชอบทางหจก.เทียนชัยสองห้าสองหกได้รับผิดชอบก็คือ ระยะทางหกกิโลเมตรนะครับ ซึ่งดำเนินการมาแล้วหลายเดือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเข้ามาชมนะครับเจ้า Caterpillar นะครับเจ้ารถเกรดหนึ่งร้อยสี่สิบ H นะครับเนี่ยครับหนึ่งร้อยสี่สิบ H ซึ่งทำการบังคับขับโดย อาจารย์สมัยนะครับ คนเก่าคนเดิมของหจก.เทียนชัยสองห้าสองหกนะครับ นะครับ นี่ครับมาอยู่เจ้าล้อหนามนะครับ อันนี้ก็เจ้าพ่อบทขยี้นะครับตัวนี้นะครับ นะครับนำดินมาจากด้าน ข้างๆของ ชาวนานะครับต้องการให้ นา เป็นที่นุ่มนะครับ ก็ปรับหน้าดินลงนะครับ โดยดำเนินการโดยหจก.เทียนชัยสองห้าสองหกนะครับ มาดูเจ้าแคทนะครับ สารพัดประโยชน์นะครับล้มกองดินได้นะครับ แข็งแรงทนทานครับ Caterpillar หนึ่งร้อยสี่สิบ H นะครับ